มาแล้วครับ ปู่ GEK นะครับเพื่อนๆ พาขบวน สองห้าแปด นะครับ กำลังจะลอดสะพานเกือกม้านะครับ บริเวณชุมชนบ้านดงยางนะครับ รถไฟสายนี้ส่วนใหญ่ก็ทำขบวนโดยปู่ GEK นะครับ วันนี้ทำขบวนโดยปู่ GEK สี่ศูนย์สี่ห้า นะครับ เมื่อเช้านี้ทำขบวน สองห้าเจ็ด นะครับ ตอนเย็นทำขบวน สองห้าแปด นะครับ สำหรับปู่ GEK สี่ศูนย์สี่ห้า นะครับ ผ่านไปแล้วนะครับ กำลังลอด สะพานยกระดับสายนครปฐมกาญจนบุรีนะครับ ก็ฝากเพื่อนๆนะครับ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามกันด้วยนะครับ ถ้าชอบคลิปก็อย่าลืม Subscribe สั่นกระดิ่งกันด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ หนองปลาดุก ชาแนล ครับ